ราคาที่ไทยแล้ว Redmi 9 ใช้ชิป Helio G80 กล้องหลัง AI 4 ตัว มีพอร์ต USB Type-C แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ราคาเริ่มต้น 3,899 บาท ราคาที่ไทยแล้ว Redmi 9 ใช้ชิป Helio G80 กล้องหลัง AI 4 ตัว มีพอร์ต USB Type-C แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ราคาเริ่มต้น 3,899 บาท ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 9 ที่ต่างประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ถึงเวลาเปิดตัวที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 9 มีราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 3,899 บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 163.32 คูณ 77.01 คูณ 9.1 มิลลิเมตร น้ำหนัก 198 กรัม หน้าจอแสดงผล Dot Drop Display ขนาด 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2340 พิกเซล 394 พิกเซล per inch อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G80 Octa Core GPU เป็น Mali G52 MP2 แรมมีให้เลือก3 กิกกับ4 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 32 กิกกับ 64 กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro SD card ระบบปฏิบัติการ Android 10 กล้องหลัง 4 ตัวครับ AI Quad Camera กล้องตัวที่ 1 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 118 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Main Camera Wide Angle ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มีรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตร รูรับแสง f 2.4 กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์จัดการนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับเซ็นเซอร์ IR Remote รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz มีบลูทูธ 5.0 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type-C ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,020 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Redmi 9 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม3 กิก รอม 32 กิก ราคาอยู่ที่ 3,899 บาท รุ่นแรม4 กิก รอม 64 กิก ราคาอยู่ที่ 4,599 บาทครับ จะเปิดให้สั่งจองล่วงหน้า พร้อมราคาพิเศษจากทาง Lazada ในวันที่ 18 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ